เนาะ แรมแปดค่ำ <coughs> แรมแปดค่ำเดือนแปด นะ หลังจาก อธิษฐานเข้าพรรษามา ในพรรษานี้ก็ เป็นหลักยึดให้ผู้คนผู้คิดดีใฝ่ทำดีอยู่เด้ อาศัยพรรเข้าพรรษาฤดูฝน ตั้งจิตอธิษฐาน สิใส่บาตรคู่มื้อก่อนนะช่วงในพรรษานี่ตั้งใจไว้ก็มี บางคนก็เออวันพระ ทุกวันพระทุกวันอุโบสถ สิเข้าวัดฟังธรรมก่อนนะตั้งใจไว้ เออ ผู้อาศัย ฤดูพรรษาฤดูฝนช่วง พระสงฆ์พระเจ้าเฮา ร่วมกันอยู่วัดใดวัดหนึ่ง หลายรูปมากรูปจั่งซี้นะ ก็ ถือทำคุณงามความดีใส่เจ้าของ มันก็เป็นความดีที่ปรากฏขึ้นกับการกระทำเราเองแหล้ว อันนี้บางคนบางท่านบ่รู้แหล้ว วันพระกูก็บ่รู้จัก วันบ่พระกูก็บ่รู้จัก พรรษากูก็บ่รู้จัก ออกพรรษากูก็บ่รู้จักหั้นนะ <laughs> มาวัดก็คือกันกับอั่น คือหมานะ มายามบุญมันมีของกินก็แล่นมาหากินของตกของเหี่ย <laughs> มาวัด <laughs> เป็นจั่งซั้นเดะล่ะหลายกว่ามื้อ จั่งว่า เราผู้ มีจิตมีใจ พิจารณาเบิ่ง <coughs> ช่วงพรรษา ตั้งจิตอธิษฐานตั้งมั่น เข้าวัดฟังธรรมสะดวกวัดใดก็ไปวัดนั้น อืม มีศรัทธาอยู่หม้องใดก็ไปหม้องหั้น เฮ็ดคุณงามความดีใส่เจ้าของเบิ่งหั้นนะ เลือก ครูบาอาจารย์เพิ่นจั่งว่าเลือกหม้องมันไปแล้วสิเกิดสติเกิดปัญญานะ มันเห็นจั่งซั้นนะ ถ้าเราบ่รู้จักเลือกจัก สรรหามันก็บ่เกิดคุณเกิดประโยชน์อิหยังแหล้ว ชีวิตจักมันสิล้มหายตายจาก ไปมื้อใดก็บ่รู้จัก มื้อนี้มันก็สิมีการเผาทรงสการพระคือกันตัว อยู่ทางบ้านจิกทางโง่ หลวงพ่อคำพันธ์ พระลูกวัดมรณภาพ หลวงตาเสริฐ อายุ เจ็ดสิบเก้าปี บ่ พรรษายี่สิบสาม ก็เคยคุ้นเคยกันอยู่หรอก แต่สมัยเพิ่นพักจำพรรษาอยู่นำวัดป่าอุดมวนาสรรค์ ก็บ่ได้เห็นกันโดน ลืมไป จนได้มาเขาลงไลน์กลุ่มว่าหลวงตาประเสริฐมรณภาพแล้วว่าซั่น เขาแจ้งเข้ากลุ่มห้วย โอ้ข่าวก็ตายพอดีตัวเนี่ยว่าพิจารณาเบิ่งหั้นนะ โอ้ข่าวก็ตายนี่จากกันพอดีตัวเนี่ย ว่าแต่เราไปอยู่ไส ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบสามปี ครองเพศสมณะ ห่มธงชัยของพระพุทธเจ้า บ่ว่าไผแล้ว อยู่คู่มื้อพากันคิดว่าเจ้าของสิตายจักเทื่อบ่พระพุทธเจ้า <laughs> คันถ้าบ่คิดว่าเจ้าของสิตายนี่เป็นคนประมาทเดะ บางทีเราก็สอนกันผิดอยู่เดะ พ่อแม่เราสอนผิด บางเทื่อครูบาอาจารย์เข้าบ่ถึงอรรถถึงธรรมก็สอนโยมผิดคือกัน อย่าไปเว้าฮอดความตาย มันคะลำ อย่าไปเว้า มือกูสิตีปากมึงเดียงไปเว้าอิหยังความตายมันบ่ดี <laughs> นี่สอนไปคนละทางกับพระพุทธเจ้าเลยเดะ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าการระลึกนึกถึงความตายนี่ เพิ่นถามภิกษุ ภิกษุบางกลุ่มก็ว่าระลึกนึกถึงความตายวันละครั้งจั่งซี้ บางกลุ่มก็ว่าเมื่อเขาบิณฑบาตกลับออกมาก็ระลึกนึกถึงความตายจั่งซี้ แต่ว่าเขาเหล่านั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังตรัสว่าเป็นบุคคลประมาท แต่บางกลุ่มก็ว่าระลึกนึกถึงความตายทุกคำเข้ากลืน ก็ยังประมาทอยู่ที่ใกล้ส่ำใดกลืนเข้าคำใดก็ระลึกนึกถึงความตาย เพิ่นก็ยังว่าประมาท ถ้ากลุ่มไหนมีกลุ่มหนึ่งตอบว่าระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ทุกลมหายใจเข้าออก เพิ่นชมว่าเป็นผู้บ่ประมาท ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด มันฟังเรื่องนี้แล้วกลับมาหาเฮามันประมาทแฮงได้เติบอยู่เลยเนาะ จักระลึกถึงความตายจะแม่นหวาดผวากลัวตื่นตระหนกไปว่าอยากคิดว่าอยากพ้อคือพ่อแม่สอน อย่าไปเว้าความตายนั่น มันคะลำมันบ่ดี ตีปากมึงเดียวนี่ เป็นเด็กน้อยบ่ฮอดความตาย แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าผู้ใดระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เป็นผู้บ่ประมาท เป็นผู้เจริญมรณสติได้สมบูรณ์นะนะ การระลึกนึกถึงความตาย มันสิเฮ็ดให้เราบ่ประมาท บ่ประมาทในการใช้ชีวิต บ่ประมาทในการทำงาน บ่ประมาทในทุกๆอย่างที่เราเกี่ยวข้องนะนะ เพราะว่าเรารู้จักว่ามันหม่อซะเหลือเกินความตายนี่นะ ก็เลยบ่ประมาท เฮ็ดงานก็ระมัดระวังมีสติ ขับรถเดินทางอยู่บนท้องถนนก็มีสติ บ่ให้ความโกรธโทโหมาบันดาลเราให้มันเป็นไปนั่นนะ รั้งได้นะ การระลึกนึกถึงความตายเป็นแบบนั้น มันได้ประโยชน์แบบนั้น เมื่อถึงคราวป่วยเจ็บมา ก็บ่ตื่นตระหนก บ่ตกใจกลัวนะ ว่าเราได้เจริญมรณสติระลึกนึกถึงความตายอยู่ตลอด กายมันป่วยก็ให้มันป่วยไป ทีละ ใจก็แยกออกมา หายก็เอา ตายก็เอา ก็ถ้าเข้าโรงพยาบาลนั่นนะ นักปฏิบัติ เอา ผู้ไปปฏิบัติธรรมหม่องหั้น ผู้ไปปฏิบัติธรรมหม่องนี้ ตลอดจนถึงพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรเฮา ว่าเป็นผู้ปฏิบัติ คันถ้าบ่ระลึกนึกถึงความตาย โอ้ย ก็เป็นผู้ประมาทนั่นแหละ บ่ทันได้เข้าใกล้การประพฤติปฏิบัติ บ่ทันได้ลงมาในกระแสของกรรมฐานจักเม็ด บ่ได้เจริญมรณสตินะ มีแต่เว้าเอาซื่อๆแหล้ว การปฏิบัติคุมื้อนี้ คุมื้อนี้แฮ่งสอนกัน จะแม่นเข้าฌานได้ไวเด้ เห็นเฒ่าหนึ่งมาสอนหมู่ ถ้าฝึกแบบผมเนี่ย สามารถเข้าฌานได้ภายในสิบนาที เพิ่นว่า เข้าฌานเป็นจั่งใด มันคันยุกๆยิกๆ มันสิแม่นไปในโตมันละบ่แม่น มันบ่แม่น มันบ่อาบน้ำบ่จั่งว่า <laughs> พระเณรก็สอนไปยังมองหันแล้ว นะ หลวงปู่ชาเพิ่นว่าชาติมันเป็นหม่องนั่งเล่น ซานบาทซานเฮือนหม่องนั่งเล่น หม่องนอนนั้นเป็นหม่อง ในเฮือนเพิ่นนั่นนะ ถ้ามองแบบผู้ปฏิบัติ มันบ่มีคุณอิหยังปานใดเด้ ชาติแถมเป็นโทษอีกซ้ำ เห็นบ่ชานอ้อยเขาบีบเอาน้ำหวานแล้วน้ำอ้อยแล้วเขาก็ถิ่มมันเท่านั้นเด้ชานอ้อย <laughs> บ่ได้มีผู้ใดสิเก็บไว้เลย ของถิ่มตัว ของเล่นกับผู้ปฏิบัติใหม่ ก็จักฮู้บ่ฮู้ดอก จักรู้จักหรือบ่ดอกคำว่า วิตกวิจารเราจักสิเป็นจั่งใดปฐมฌาน วิตกคืออิหยังวิจารคืออิหยัง คำสิไปฮอดพุ่นไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปิติสุขแล้วแลอยู่นั่นโอ้มันสิฮู้บ่ได้ <laughs> พิจารณา ลมหายใจก็บ่ได้เบิ่งการระลึกนึกถึงความตายก็บ่ฮู้โอ้ยก็เว้ากันไป เว้าจั่งซั้นมันก็มัก ญาติโยมแม่ออกแม่ตนก็มักผู้ฟังก็มักผู้เว้าก็มัก สอนกันกิเลสนำสอนกันไป แต่ว่าหลวงปู่ชาเพิ่นก็บ่ได้เว้า ไปหลายเด้ คือเห็นบ่ นายสัญญาธรรมศักดิ์มาถามเพิ่นนะ เขาว่าหลวงพ่อเป็นพระเขาว่าพระอาจารย์เป็น พระอรหันต์ใช่ไหมครับ ก็เขาว่าเพิ่นว่าซั่นเด้หลวงปู่ชา เออ เพิ่นก็บ่ได้ปฏิเสธบ่ได้ยอมรับของเพิ่นบ่ได้ว่าก็เขาว่าเพิ่นนะ แต่ก่อนมี พระรูปหนึ่ง ออกไปจาก หนองประโพงนี่ล่ะ ไปอยู่ทางภาคเหนือเขาก็ลือ ว่าเป็นพระอรหันต์เป็นอนาคามี เราพระที่เคยคุ้นเคยกันพระใหม่ก็อยากไปร่วมไปอยู่ มาลาหลวงปู่ อยากไปร่วมปฏิบัตินำพระอรหันต์ หลวงปู่ว่าจั่งใดโอ้ย ของเอาเด็กน้อยมาเป็นอรหันต์เว้ยเพิ่นว่า <laughs> ของเอาเด็กน้อยมาเป็นพระอรหันต์เพิ่นนะ เพิ่นก็บ่เว้าหลายก็เว้าส่ำนั้น เห็นครูบาอาจารย์คันถ้าสิมาลาเพิ่นไปอยู่วัดนั้นวัดนี้วัดป่าคือกันเด้อหลวงปู่เป็นวัดป่า โอ้ยป่ามันก็ต่างป่า ไผ่กอหนึ่งมันก็ต่างลำกันเด้มันก็ว่าไปก็เบิ่งดีๆเด้อล่ะเพิ่นก็ว่าเด้ ไผ่กอหนึ่งมันก็ต่างลำ ไผ่ลำหนึ่งมันก็ต่างป่อง นะ คนเฮานี่ ตั้งแต่หัวงอกก็ยังต่างสีเนาะ คนฝาแฝดก็ต่างจิตต่างใจกันเด้ มันเบิ่งยากอยู่ได้ ของม่วนบ่นี่นะ จังว่าถ้าผู้ใดฟังแล้ว โอ้ แม่นความหลวงพ่อไพตัว กูบ่ได้ระลึกถึงความตายจักเทื่อ ลมหายใจก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ มีแต่หายใจถิ่มซื่อๆ กูบ่ทันได้เข้าสู่สายการปฏิบัติอิหยังตัว บางทีคนมันบ่มักเลยว่ามันต้องย้องกัน ถามการปฏิบัติ แม่นบ่ เบิ่งในเขาเทศน์ ปฏิบัติระดับนี้ หนูมาเป็นอย่างนี้ จิตหนูเป็นอย่างนี้ อยู่ในระดับไหน พระก็ตอบ ชมกันแน่ ย้องกันแน่ ไปละ เห็นบ่มี คณาจารย์เพิ่นไปเปิด จิตตาหยังเพิ่นน่ะ สอนข้อเขียนกัน สอบข้อเขียนกัน สิได้ฌานนั้น สิได้สมาบัตินี่ มันบ่มีแนวนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้สอน เฮาก็แปลงกันออกไป แปลงไปออก แปลงไปมันถูกใจคน ไปเว้าเรื่องง่ายๆให้มันสลับซับซ้อนนะ คันเว้าเรื่องผีเรื่องสางเรื่องลึกลับคนก็เชื่อโลดเดะ มักออนซอนโลดนะ พุทธเจ้าบ่ค่อยเว้าเรื่องของมวลหมู่นี้ดอก ครูอาจารย์ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพิ่นก็บ่ได้เว้าเรื่องมวลหมู่นี้ เพิ่นเว้าแต่เรื่องทุกข์นะ มันบ่มักคนบาด บ่มักเว้าเรื่องทุกข์ แต่ว่าพุทธเจ้าเพิ่นเว้าเรื่องทุกข์ เว้าเรื่องทุกข์หลายกว่าเรื่องสุขนั่นนะ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งเว้าเรื่องทุกข์ เพราะมันเลยสุข มันเลยทุกข์ไปมันก็พ้อสุขบาดนี้ คือจั่งหลวงปู่ชาเพิ่นว่า สกปรกกับสะอาดมันก็อยู่หม้องเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นนะ เพิ่นก็เปรียบให้ฟัง พื้นบ้านเฮานี่ มันสกปรกหม้องใดก็ไปกวาด ไปปัดมันหม้องหั้นน่ะ กวาดปัดถูเรียบร้อยแล้ว มันก็เกิดความสะอาดขึ้น นั่นแหละ มันก็อยู่หม้องเก่านั่นแหละ ทุกข์กับสุขมันก็อยู่ในใจเฮานี่ล่ะ มันเกิดขึ้นอยู่นี่ล่ะ มันเกิดขึ้นย้อนกระทบด้วยอายตนะภายนอก อายตนะตัวนอกตัวในกระทบกันเกิดผัสสะตัวรับรู้ขึ้นมาเพิ่นว่า เออ ญาณทัศนะ ญาณอย่างรู้นะ เป็นความรู้ที่เขามาหาจิตหาใจเฮา มองเฮา เบิ่งกายเบิ่งใจเฮานี่ล่ะ จั่งว่ามันก็เริ่มต้นด้วยทานนี่ล่ะ ไปคอยเฮ็ดไป อย่าสิไปคิดข้ามขั้นมันปานนั้นนะ <laughs> พิจารณา เขาบ่ค่อยสอนกันเรื่องแบบนี้ได้ทุกมื้อ จั่งว่ามันยาก เห็นบ่ ผู้หวังดีกับเฮาคือพระพุทธเจ้า คือครูคืออาจารย์เพิ่นเว้าเรื่องง่ายยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆนั่นน่ะ ถ้าว่าอยากตายก็อย่าเกิดจังซี่นะ เพิ่นบ่ได้บอกอิหยังหลายเด้ เออ คันแต่ไปถามโอ้ย ไล่สวรรค์ชั้นนั้นไล่สวรรค์ชั้นนี้ชั้นนั้นเป็นจังซี่ชั้นนี้เป็นจังซั่นนรกขุมนั้นเป็นแบบนี้นรกขุมนี้เป็นแบบนั้น คันแต่ไปนั่งบ้านโยมมีแต่วิญญาณมีแต่หูจักวิญญาณคนมันมักจังซั่น เขาก็มักเอามาเว้ากันเด้จิตวิญญาณเพิ่นนั่นนะ จิตก็คือจิตใจเฮานี่พอเรื่องวิญญาณคนก็ว่าเป็นเรื่องผีเรื่องสางไปเพิ่นเด้บาด สิไปเอาอีหยังล่ะเนาะ พวกสื่อจอโทรทัศน์หนังมันเขาก็หากินนำวิญญาณสัมผัสวิญญาณ บางคนจนหาเลี้ยงครอบครัวได้พุ่นล่ะ บางคนก็โอ้ยเป็นพระก็ยังไปหาโยมไปก็ เอามีดจี้ผีออกจากกายอยู่นั่นวิญญาณความคิดปาดเฮามันเป็นแบบนั้นนะ วิญญาณกับจิตมันก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะเป็นตัวฮู้นะ ฮู้ในทางพุทธศาสนาคือฮู้ดีฮู้ชั่ว ฮู้ก็ทำดีไปทีละฮู้ดี มันเป็นผลดีก็ทำความดีไป แต่ฮู้เรื่องความชั่วก็ย้านขยาด บ่ไปล่วงล้ำกำทำมันทีละความชั่วเพิ่นจังว่าเมื่อคนมีจิตใจตั้งมั่นจังซี่ก็เกิดหิริโอตตัปปะคุ้มครองกายจิตเจ้าของได้ก็บ่เฮ็ดชั่วเท่านั้นแล้วคนจะมี หิริอุตตัปหิริอุตหิริโอตตัปปะคุ้มครองใจหิริโอตตัปปะคุ้มครองใจ อายชั่วกลัวบาปไปจังซั่นแล้ว จำไว้หลักมันไว้โลดถามเฮาเบิ่งเจ้าของเบิ่งมันลมหายใจนี่ เบิ่งคือเฮากินข้าวเห็นบ่ หิวบ่หิวก็กินได้เวลามันย้านมันหิวทางหน้าพุ่น <laughs> เที่ยงมาแล้วโอ้ยหิวบ่หิวก็กินไปซะก่อน มันสิมันสิเมื่อยแต่มันอยากมันสิเบิดเด้เพิ่นว่าไปน่ะ นี่มันบ่อยากเบิ่งลมนี่พุ่น มันอยากเบิ่งพู้นนอนแล้วเขาหูดังเอาของขอบออกซิเจนไว้พุ่นแล้วแล่นตาอีตาสั้นไปหาซื้อถังออกซิเจนมาไว้ให้พุ่น เบิ่งก็เบิ่งบ่เป็นติล่ะบัดเขาเอาท่อยัดหูดังอยู่โรงพยาบาลที่เบิ่งเป็นบ่ล่ะกึกคักกึกคักอยู่ <laughs> บัดยามหายใจสะดวกสบายบ่อยากเบิ่ง ง่ายๆนี่บ่แม่นเรื่องอิหยังที่ไปแล่นหาอยู่ไส การประพฤติปฏิบัติ ไปฟังมาก็ไปมโนคิดตามกิเลสกันไป หากินกันไป จังว่ามันเกิดเหตุเพศภัยกันอยู่คู่มื้อนี้ มาหาหม้อง สิกราบสิไหว้ยากแล้วเด้ เห็นบ่หัศจรรย์ใจโอโอทองสังมาแตก บัดกระโปบักพร้าวสังมามั่นกว่าโอ หัศจรรย์ใจโอ กับข้าวสารอยู่โอย่อข้อหยอกไก่เพิ่นว่าเห็นบ่ เออ แม่นบ่สีกาตึง <laughs> สีกาตึง <laughs> เอ้ย เป็นจั่งซั้นแล้วนะ มาพิจารณาเบิ่งนะ ฟังก็ต้องพิจารณาเด้ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเฮาแท้เด้ ของม่วนนี่นะ บ่แม่นเรื่องไกลตัวเด้ ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สิไกลตัวเฮาจั่งใด เพิ่นเว้าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนาะ เฮากำลังประสบพบเจออยู่คุมื้อนี้ ความแก่เฮาก็สู้กับมันอยู่คุมื้อนี้ ถ้าแก่มาอิหยังมันก็เสื่อมสมรรถภาพไปเบิด แข้งขามันก็บ่คล่องบ่แคล่วคือเก่า สติปัญญาความจำมันก็ด้อยคุณภาพลง อาหารการกินสัมผัสร้อนสัมผัสหนาวก็เกินเหตุนั่นนะ หนาวก็หนาวเกินเหตุ ร้อนก็ร้อนเกินเหตุ สภาพจิตใจก็วอแวนั่นนะ ฉุนเฉียวโมโห น้อยอกน้อยใจได้เร็วจั่งซี้นะ แต่ว่าความแก่ปรากฏขึ้นนั่น อาการความแก่มันบอกเฮา บ่แม่นว่ามันอยู่หม้องอื่นเด้ ความแก่อยู่นำเฮา รู้จักว่าเจ้าของแก่บ่ล่ะ <laughs> เพิ่นยังว่ามันอยู่นำเฮานี่ แต่แต่มันสิปรากฏขึ้น คือเด็กน้อยนี่ก็ส่ำเออ เขาก็เอิ้นเด็กน้อย ปรากฏรูปลักษณ์ วัยส่ำนี้ก็เอิ้นเด็กน้อย วัยส่ำหนึ่งขึ้นมาก็เอิ้นเด็กหนุ่มผู้บ่าวนะ เฮานี่ก็ห่วย มันบ่ได้อยู่หม้องอื่นเด้ ยมทูตอยู่นำเฮานี่แหล้ว คิดว่าแต่มันสิอยู่แต่คราวสิทธัตถะราชกุมารเสด็จประพาสอุทยาน มันอยู่นำเฮานี่แหละ บ่ได้อยู่พุ่นเด้ เบิ่งผู้อื่นก็เห็นแต่ตัวยมทูต เบิ่งใกล้กันมาก็เห็นเจ้าของแสดงออกแต่ลักษณะการเกิดมา เป็นไว้ความเจ็บป่วยมา เฮาก็ผ่านมาแล้ว ความเฒ่าเฮากำลังสู้อยู่ เดี๋ยวสิสู้ไปอีกนะ ถ้าวางบ่ได้ ปลงบ่ได้ บ่รู้จักประมาทเลินเล่อ บ่ได้เจริญมรณสติ บ่ได้คิดถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อมันปรากฏขึ้นก็ทุกข์เด้ จักกูเป็นหยังพุ่นนะ สิเป็นอิหยังมันเฒ่านี่ว่าจั่งซั้น ใครอยู่เด้เนาะ <laughs> จักกูเป็นหยังเพิ่น เพิ่นย่างแอวสูงแอวสูง จะแม่นกูเจ็บเพิ่นว่า <laughs> บ่เจ็บจั่งใดใส่มันมาตั้งเจ็ดสิบแปดสิบปี มันมีหัวสมองคนทั้งหลายในโลกสิสร้างโรงงานอุตสาหกรรมผลิตเครื่องยนต์กลไกอะไรโน่นนี่มา ที่มีอายุใช้งานอยู่ได้เป็นห้าสิบหกสิบปี แต่ละชิ้นแต่ละอันบ่มี มีแต่ปีต่อปีจริงเท่านั้นล่ะ เห็นบ่เฮาไปตรวจสภาพรถครบปีมา ตัวนี้หมดสภาพแล้วนะครับ ครบพอดีหนึ่งปีจักแม่นบ่เฮาก็ปลดทิ้งเปลี่ยนใหม่ เฮานี่ใช้มันมาหกสิบเจ็ดสิบปี มันเจ็บแน่ ปวดแน่ จักข่อยเป็นหยังนั่นน่ะ มันเบิดสภาพ <laughs> เออ เห็นบ่ ข้างโลกเขาก็ยังอยู่ อยู่เป็นข้าราชการ เป็นทำงานโรงงาน หกสิบปีก็ปลดออกเบิด คนเสื่อมสภาพ มีอยู่วงงาน มีอยู่วงการเดียวนะ หกสิบเจ็ดสิบปีก็บ่ยอมเบิดสภาพ โซบกันเข้าไป ยามไปประชุมก็ได้ <laughs> เออ เอาโซมปีกันเข้าไป <laughs> เออย่างลงมาได้ก็ล้มลงมาหัวเกือบแตก เออ วงการนี่ อนุรักษ์ผู้เฒ่าไว้นะ <laughs> อนุรักษ์ผู้เฒ่าไว้ เอาผู้เฒ่าไปใส่งานนะ แต่แนวอื่นก็โละทิ้งเบิดนะ มาอยู่กับลูกกับเมียไป อยู่เป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน อยู่กับลูกกับหลานไป ทำงานโรงงาน หกสิบ ปีเขาปลดออกมา เป็นหยังสมรรถภาพการทำงานมันบ่คล่อง การเคลื่อนไหวมันบ่สะดวก หูตามันก็เสื่อมสมรรถภาพไป ไปทำงานอยู่นำเครื่องยนต์กลไกอย่างที่เกิดมันพลาดขึ้นมา มันสิมีปัญหานะ เขาก็เลยปลดลงมา ปลดลงมา ปลดลงมา แต่ว่าบ้านเฮาเมืองเฮาบัดอนุรักษ์ความเฒ่าบ้าน เอาไปไว้อยู่โฮมเดียวกัน ซ่องสุมผู้เฒ่า สุมหัวกันอยู่หั่นบ้าน <laughs> ว่าซุมยามไหนมันก็บ่ บ่เรียบร้อย ล้มอยู่เรื่อย บ่ล้มยังมีแต่ผู้เฒ่าก็ยังสิเว้ายากอื่นผู้เฒ่า แม่นบ่สีกาตึง <laughs> ผู้เฒ่ามันเว้ายากส่ำใด โบราณเพิ่นจังว่าผู้เฒ่าก็คือเด็กน้อย เฮาก็เบิ่งเด็กน้อยมันเป็นจั่งใด เฒ่ามาก็คือเด็กน้อยนี่ละ กินก็ว่าบ่ได้กิน นอนบ่หลับก็จ่ม นั่น เป็นจั่งซั้น จังว่าวันที่ยี่สิบนี่สิพาไปเข้าสู่กระบวนการของการเรียนรู้ความบ่เกิดบ่เจ็บบ่ตายมันได้ บ่แม่นธรรมดาเด้ต่อไปตั้งใจเอานะ ไปเรียนรู้เข้าสู่กระบวนการของการบ่เกิดบ่เจ็บบ่ตาย แม่นบ่ แม่นนั่นแหล้ว บารมีสามสิบทัศหรือบารมีสิบทัศ ทานบารมี โอ้ แต่สมัยไปธุดงค์ทางภาคเหนือ หมู่บ้านน่ะเด็กน้อยก็สวดสารพันยะ ในหุบเขายามเช้า โอ้ย ใจมันดังม่วน ทานบารมีสัมปันโน ทานอุปปารมีสัมปันโน โอ้ย เสียงเด็กน้อยมันใสแล้วในหุบเขา ดังเวิ้งว่างมาแต่ไกลๆพุ่น โอ้ สวดม่วน นี่แหละบ่ได้เว้าเรื่องความจริงใด นี่แหละเส้นทางของการไปเพื่อความบ่เกิดบ่เจ็บบ่ตาย ผู้ไปบ่ถึงจุดหมายปลายเหตุของความบ่เกิดบ่เจ็บบ่ตาย ก็บ่ได้ตกทุกข์ยากลำบากเลย มีสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้รองรับไป ใช่ไหมเฮานี่ไปให้ก็ สมเขาชื่นชมเด้ไปแต่ละหม่องนี่พยายามเจ้าของรถนี่นะ ผู้คุมรถทัวร์นี่ หันหน้าเข้าวัดเนี่ย ให้ปิดเครื่องเสียงบอกกัน แสดงความเคารพ ต่อ สถานที่วัดวาอาราม อย่าสิให้ผู้ใดหมกเม็ดเอาเหล้าขึ้นไปกินได้หันได้ ออกจากวัดเพิ่นเฮาสิเปิดเพลงฟังก็เป็นอีกเรื่องนึง ถ้าหัวหน้าทัวร์คันใด เตือนเขาแล้วบอกเขาแล้วแต่มีเหตุการณ์ทำนองนี้ให้แจ้งผู้เพิ่นจัดให้ทราบนะ อย่าสิปล่อยปละละเลยไปเฮาเอาคนเขาหาหลักการประพฤติปฏิบัติเบื้องต้นในการทานบารมี กำลังของทานเด้ มันสิส่งให้ขึ้นไปสู่กำลังของศีล กำลังของศีลเด้มันสิส่งขึ้นสู่กำลังของสติ กำลังของสตินั่นเด้มันสิส่งขึ้นประสบ ความสุขสนุกสำบาย เสพความสุขสนุกสำบายอยู่ในหั้น เพิ่นยังเว้าเรื่องโทษของการเสพความสุข เพิ่นยังให้เฮาหลีกออกเรื่องการเนกขัมมะ บ่แม่นเรื่องเล่นเด้ ยังเอาไปใส่ให้รักษากายก็ให้มันเป็นบุญ ใจก็ให้มันเป็นบุญขณะไปก็เป็นบุญเป็นกุศล จำไว้เดี๋ยวก็เตือนกันอย่าไปห่อเด้อเฮาบ่ได้ไปหิวไปหอดดอกบ่อึดบ่อยาก นี่สิไปห่อนะบอกเจ้าของรถไว้เบิ่งให้เด้อว่าซั่นถ้าเจ้ารถเจ้าปีนี้บ่มีผู้ใดห่อของรถหลวงพ่อมันสิมี ของชำร่วยให้เด้อว่าซั่น <laughs> แต่บอกเขาโลดว่าซั่นซะให้มันมาแจ้งนะ เสียหายเด้ พวกไปนี่โอ้ยห่อโชเฟอร์ลางคนจมห่อแล้วบ่เอาลงลืมผู้เฒ่าบาดเน่าเหม็นใส่รถเขา ห่อ จักสิว่าจังใดบัดยามเขาถือของต่อยอดนั่นลบหน้าลบหลังย่านก็หยอดเงินนำเขาว่าซั่นบัดยามมาโอ้ยสองถุงสามถุงไปจุดนี้ก็ห่อไปจุดนั้นก็ห่อ ของเฮาเฮาสิกวดขันเรื่องเหล่านี้นั่นนะ เวลาไป ก็ให้เพิ่นยินดีในการไปของเฮา เวลากลับมาให้เพิ่น คิดฮอดชื่นชมระลึกเห็นเฮานั่นนะ เฮาจึงเป็นผู้ไปดีมาดีเป็นสุขโตไปจั่งซั้นเด้ในทางเฮ็ดทางประพฤติปฏิบัติ เฮาบ่ได้เฮ็ดว่าสิถ้าเฮ็ดบ่เกี่ยวกับคนอื่นมันเฮ็ดง่ายอยู่ตอนเราเฮ็ดเกี่ยวกับคน เฮ็ดเกี่ยวกับคนเพื่อจะให้เขาเข้าถึงพระรัตนตรัย ให้เขาเห็นในการกระทำดีเจ้าของ เฮาเป็นไปเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกสิได้ไปวัดทุกมื้อร่วมกันบริจาคทานหลายๆจั่งซี้ทุกวันบ่ได้ดอก แต่เมื่อไปแล้วเฮ็ดจั่งใด กลับมาจั่งสิมาต่อยอดนะต่อยอดทำความดีโดยทำทั้งกาย กายอ่อนน้อมถ่อมตนกายหูจักละออกจากความชั่วกายบ่ไปทำผิดศีลผิดธรรม โอ้เฮาเห็นไปมื้อนั้นสำบายใจเป็นพระเฮ็ดแบบนี้เว้ยเวลาเกิดเรื่องทุกข์ยากเศร้าหมองมาสูดลมหายใจเข้าปอดพิจารณาไป ซั้นแล้ว มันจั่งสิเกิดประโยชน์ บ่แม่นไปม่วนไปซื่นถ้าไปม่วนไปซื่นน่ะอย่าไปพูดไปเบิ่งหนังอยู่เซ็นทรัล <laughs> ไปเลาะตลาด แต่พุ่นไปม่วนแบบนั้นน่ะ เฮาก็มีเวลาปลดปล่อยอยู่ดอกฆราวาสเวลาเฮาไปม่วนน่ะมันหลายมันมันหลายเวลาไปม่วนน่ะ เวลาสิไปเอาสติปัญญาน่ะมันมันน้อย เมื่อไปแล้วจะสิให้โอกาสมันล่วงเลยผ่านไปซื่อๆ ตั้งจิตตั้งใจเอาเบิ่งพิจารณา จังว่าวันที่ยี่สิบนี่ โอ้ไปทางน้ำยืนได้ ไปเยี่ยมเบิ่งเขา วุ่นวายอีหลีอยู่บ่ตะเข็บชายแดน เมืองเขมรเมืองไทยเมืองพี่เมืองน้องมันวุ่นวายอีหลีอยู่บ่ถ้ามันวุ่นวายอีหลีใจกำลังวีวออยู่พวกพี่น้องเฮาทั้งพุ่น เห็นพี่น้องทั้งพี่ไปได้หลายเป็นพันคนในถึงหัวก็สิโอ้ย อิ่มเอิบมีความปิติสุขเด้อกราบเยี่ยมครูบาอาจารย์ได้ถวายปัจจัยสี่กับเพิ่นโน่นนั่นนี่ห้วย ความสุขก็บังเกิดขึ้นทนตัวใจเฮา สิเอาอีหยังหลาย จังว่าตั้งใจดีๆยินบ่สิกะตึง <laughs> สิกะตึง <laughs> ตัวสิว่าจังได มันต้องนำเทศน์เขานั้นจักหน่อยมันกำลังดังสีกะตึงก็ดีแล้วว่าสีกะสีกะปุนสีกะตุ๊กตา <laughs> สีกะไผ่ <laughs> สีกะเฒ่าก็มาเป็นบางโอกาส <laughs> อ้าวแค่นี้ละ